สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งเห็ดตับเต่านะเจ้า ใส่ยอดส้มป่อยนะเจ้า อันนี้ก็หน้าตาเห็ดตับเต่าเนาะ คนเมืองฮ้องเห็ดห่าหรือว่าเห็ดหนามนะเจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ สีดำๆคล้ำๆนะเจ้า เวลาแก๋งออกมาจะเป๋นสีส้มนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่ส้มป่อยนะเจ้า ยอดส้มป่อยหน้าฝนนี่ก็ป่งปุ๊ป่งปูนะเจ้า แก๋งใส่อะหยังก็แซ่บนะเจ้า อันนี้เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะเจ้า ล้างขี้ดินขี้ทรายออกนะเจ้า เพราะว่าเห็ดตับเต่าเป๋นเห็ดดินนะเจ้า อยู่กับดินเนาะ ก็ล้างขี้ดินขี้ทรายออกนะเจ้า เฮาก็มาหั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า บ่ต้องกั๋วเละนะเจ้า แก๋งเห็ดตับเต่านี่ไม่เละนะเจ้า จะบ่เหมือนเห็ดทั่วไปนะเจ้า อ่า เวลาแก๋งสุกแล้ว เวลากัดเข้าไปมันจะกรุบกรับกรุบกรับนะเจ้า มีความกรุบกรุบนะเจ้า อันนี้ก็หั่นซอยเรียบร้อยนะเจ้า ส้มป่อยก็เด็ดใส่เรียบร้อยเนาะ ไปตำเครื่องแกงนะเจ้า เครื่องแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า หอมแดงกระเทียมนะเจ้า พริกหนุ่มใส่ลงไปนะเจ้า อ่า มาโขลกพริกโขลกหอมให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ใส่กะปิลงไปนะเจ้า ตามด้วยชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาฮ้านะ แก๋งเมืองใส่นักให้น้อยนะเจ้า ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลายนะเจ้า โขลกเครื่องแกงให้ละเอียด เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแกงตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า ล้างเครื่องแกงตี้อยู่ในครกนะเจ้า เทลงไปนะเจ้า น้ำเดือดบะลอดบะลอดก็ใส่เห็ดห่าลงไปนะเจ้า แก๋งเมินแหน้อยนะเจ้า เห็ดห่าเป๋นเห็ดดินนะเจ้า เห็ดดินเห็ดป่านะเจ้า ถ้าแก๋งบ่สุกนะเจ้า มันจะเมานะเจ้า แต่ทางตี้ดีก็แก๋งจ๋นสุกนี่แหละเจ้า ตั้งทิ้งไว้เดือดบะลอดบะลอดอยู่หั้นนะเจ้า ถ้าเห็ดใก้สุกเห็ดจะเปลี่ยนสีนะเจ้า เห็ดห่านี่ดูง่ายนะเจ้า มันจะเปลี่ยนสีเป๋นสีส้มนะเจ้า ยิ่งสุกก็ยิ่งแบบสีส้มเข้มๆนะเจ้า เหมือนสีอิฐนั่นแหละ เออ สีโดยประมาณนะเจ้า อ่า รสชาติแก๋งเห็ดห่าเนี่ยก็ส้มนำนะ มันก็จะส้มอ่อมหล่อมนะ นิยมใส่ไอ้ยอดบ่าเม่า ยอดผักติ้วนะเจ้า ผักส้มป่อย แล้วก็ยอดใบมะขาม ถ้าบ่มีแต๊ๆ ก็น้ำมะนาวก็ได้นะเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะแก๋งส้มนะเจ้า ส้มอ่อมหล่อมเนาะ อ่า เห็ดสุกเรียบร้อยก็ใส่ยอดส้มป่อยลงไปนะเจ้า ยอดส้มป่อยเนี่ยใส่ได้แก๋งสะปะนะเจ้า แก๋งป๋านะเจ้า ต้มส้มหมูนะเจ้า ต้มส้มไก่ก็ใส่ได้หมดนะเจ้า มันจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะเจ้า แก๋งใส่หยังก็ลำนะเจ้า อันนี้ก็ตั้งบอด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 อยู่เนี่ยนะเจ้า สุกเรียบร้อยก็มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จ๋างหยังก็ใส่ลงไปเนาะ จ๋างเกลือใส่เกลือนะเจ้า จ๋างผงนัวก็ใส่ผงนัวนะเจ้า ถ้าบ่จ๋างหยังแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทบ้านต๋ามฤดูกาลนะเจ้า แก๋งเห็ดตับเต่าใส่ยอดส้มป่อยเจ้า